<coughs> น้องการเบ็ดกบมันเนี่ย มามามาไปดูไปดูนี่มันพูดเด้นี่ลังนี่เสร็จเดี๋ยวครับนี่กบกรุงเทพไปแม่ไปแม่ โอ้ย ไปแม่ไปแม่ อืม อย่าจือ เห็นบ่ กบกรุงเทพครับนี่กบกรุงเทพ กบกรุงเทพกินเบ็ดเด้นี่ใส่โอ้ย ใหญ่เป็นตะไคร้
กันนายกันนาย
<laughs> อืม ไปดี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 อู้ การเบ็ดกบพี่น้อง พี่น้องพี่น้องการเบ็ดกบ เบิ้งสุตีงมันถ่ายบ่เห็นเลยนี่ แยงลงไปทุ่งพุ่นน่ะ หัวหัวหัวคนโอ้ย
มันจะ
มันยังอีกหมอน่ะอืม โอเคโอเคใส่ไว้ใส่ไว้คือเก่า
กล้องอยู่เซิงโมเห็น
อืมใส่เดือนนะครับใส่เดือนได้เป็นเหยื่อ เอาผ่านหินนี่ก็ได้ บังกล้องอีก อืมอืม หยุดก่อน โอ้ยหลังนี้บุทึกหลังนี้ไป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 ล่างต่อไป ไปไป ใส่ใส่นี่ โอ้นี่ไส้เดือนยังอยู่อยู่บนนี้ ยังบ่ ยังอยู่ห้องบุดีแล้วเว้ยโอ้ สุดแล้วนี่ อืมอันนี้ก็ยังคือเก่าเว้ย โอ้ ไส้เดือนกับมดแล้วพี่น้องเอ้ย กบอันนี้นั่งกระติกนะครับดีดเอามันบกินเบ็ดเด้นี่ จัดจัดนั่งกระติกมือ ขั้นเทปนี่ ใส่แตก กบกบต้มแจ่วมือ อันนี้เยื่อมดอันนี้เยื่อมดตามไว้ตามไว้
แต่ว่ามันเป็นนกขาวค่ะ
กบบ่
เขาว่างู
ใช่ละ
นะ
งูบ่
เดี๋ยว
เฮ้ยเป็นมีตามันบ่ล่ะ มันก็ติ๊กเด็ดตอก อุ้ยอุ้ยยุงร้ายครับ
เที่ยว
ยุงร้ายยุงร้ายพี่น้องยุงร้าย ยุงร้ายเป็นตาหาย
เฮ้ย คนมวยเมียไปซื้อ
<laughs> ไปเลยไปแล้วนก งูนกนกนกพี่น้องนก นกหยังอันนี้ นกหยังอันนี้ เอาไปแกงบ่เหรอ ไปไปจะไปเอ็ดมันต้นมันอันนี้ นกนอนนกนอนโอ้มีฮอดนกเว้ยบัดนี้
เห็นป่ะไม่เห็น ฮาวเตอร์ นะ
โอ
น่าน่ะไฟนี่นะ
้ การกับการเบ็ดกบกับการเบ็ดกบใส่เบ็ดกบครับมันเนี่ย
มาดิ กบน้อยหันไม่เห็น
มีกบน้อยตัวนึงอยู่นี่
อันน่ะเออ
เฮ้ย
เครียดดอก
อยู่นี่เดี๋ยวบ่มีบ่ ยิงเลยยิงเลยโอ้นี่ครับบกินเบ็ดครับนี่ยิงเอาครับโอ้ย
โอ้โห
ตายปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเห็นไหม เออเสร็จ
โอ้
เสร็จแล้ว เดี๋ยวยังยังยัง
โอ้ยิงเป็นตะหน่าย
ฮัลโหล
ใส่
ฮัลโหล โอ้แม่นน้าไหม ก็มาคือแบบเบิ่งหัน
อ๋อ สเนียนสนั่นว่อนไหวครับยิงกบตัวเดียวครับ
สามนัด
อืม ตาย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 ห่า เอ้ย ผ่านก็ได้
จะเป็นผมแม่น มีแต่เซียนเนาะ
นายพรานก็ได้ มันนี่ทึกบ่เนาะนี่หือ
คือ
สิบ่ทึกบ่นี่หือเซ็ตได้นี่เนาะโอ้ยเซ็ตเซ็ตครับนี่เซ็ต บ่เรือ เบิ่งเบิ่งบ่เรือนี่ กบครับกบกบโอ้ยไปแม่ไปแม่ไปเอาแม่ เซ็ตบ่เนาะนี่
เต้นไปซะเด้ เต็มยิงด้วย
เอา มาสิ
เสร็จเสร็จเสร็จ
ไว้ เซ็ตครับพี่น้อง
กบเนาะ
<laughs> ได้การได้การหมานหมาน เสร็จเสร็จพี่น้องเสร็จกบกบ
โอ้เฮิร์ตัวนี้ ข้างลายเห็น
กำหัวเว้นหางอันนี้ตัวใหญ่ ใหญ่ไปตาหาย
นี่เป็นนาย
<laughs> เฮ้ยกบนาเลยครับนี่กบนาเลยกบกรุงเทพนี่นี่โอ้ปะโท
บ่เห็นต้องบ่เห็น
โอ้ยได้ อะไรละ
เป็นไปซะเด้
อืมกบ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 มวยไปเอามันถนัดถนัด
โอ้
โอ้ย
ไปล่ะ
โตลงน้ำแล้วเมื่อกี้นี่ กบหลายนี่ กบกบกบ กบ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 
มันเล่งด้วยเบิ้ง
บนยิงจักเถื่อสัน
แล้วก็เดี๋ยวไปละว่า
อุทานมันတော့มันกระโดดแล้ว
แต่ปี
พอแต่เล่งกันที่กันไงหัวมันแล้วกัน โอ้ยยุงก็หลายพี่น้องเอ้ยกบหลาย
พิษอยู่แล้วโมงเห็นแปลกๆนี่นะ มาพี่เลยเห็นเลย
กบก็หลายครับโอ้ยนายผ่านกับบ่ยิงจักเทื่อ
มาพัก